ครับมาพบกับช่องความรู้ฟรีนะครับ เดี๋ยววันนี้ครับเราจะมาเรียนรู้เรื่องของการคูณเลขยกกำลังสองครับอ่ะเช่นตัวอย่างครับ ยี่สิบเอ็ด ยกกำลังสองครับ โดยที่เราไม่ต้องตั้งคูณ ยี่สิบเอ็ด คูณ ยี่สิบเอ็ด แบบนี้ครับอ่ะเรามาดูวิธีการทำข้อนี้เลยนะครับ ก่อนอื่นอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามช่องความรู้ฟรีด้วยนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆแบบนี้นะครับอ่ะวิธีการครับก็คือเราจำสูตรกำลังสองสมบูรณ์ได้ไหมครับ เออสูตรนี้ครับผมเคยสอนไปแล้วนะครับในคลิปหนึ่งนะครับ เรื่องของการกระจายพหุนามเนาะเดี๋ยวจะขึ้นให้ข้างบนนี้นะครับอ่ะก็คือกำลังสองสมบูรณ์นะครับ จะมีสูตรว่าเออหน้ากำลังสองบวกสองหน้าหลัง บวกหลังยกกำลังสองครับอ่ะทีนี้ครับยี่สิบเอ็ดยกกำลังสองครับอ่ะวิธีการนะครับ อันนี้แบบเร็วมากเลยนะครับ เราจะท่องสลับกันครับ กลายมาเป็นหลังกำลังสองบวกสองหน้าหลัง บวกหน้ากำลังสองอ่าจำได้ไหมครับ เราจะท่องสลับกันครับอ่ะวิธีการนะครับก็คือหลังกำลังสองครับหนึ่งกำลังสองจะได้อะไรครับ จะได้เป็นหนึ่งอ่ะโอเค จากนั้นครับขั้นตอนถัดมาครับสองหน้าหลังคือสองคูณหน้าครับคือสองคูณหลังคือหนึ่งครับ ก็จะได้เป็นสี่อ่ะจากนั้นครับ บวกหน้ากำลังสองหน้ากำลังสองคืออะไรครับสองกำลังสองมีค่าเท่ากับสี่จากนั้นจับมาเรียงกันเลยครับ จะมีค่าเท่ากับสี่ร้อยสี่สิบเอ็ดเห็นไหมครับ ง่ายมากเลยนะครับอ่ะถ้ายังไม่เข้าใจครับ เรามาดูอีกตัวอย่างหนึ่งนะครับ เอาเป็นห้าสิบสองละกันอ่ะจำได้ไหมครับ หลังกำลังสองครับ คือสองกำลังสองมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ครับสี่อ่ะแล้วก็สองหน้าหลังครับสองคูณหน้า คูณหลัง จะมีค่าเท่ากับสิบเออสองคูณห้าเป็นสิบ สิบคูณสองจะได้เป็นยี่สิบอ่ะแล้วก็หน้ากำลังสองครับห้ากำลังสองจะได้เป็นยี่สิบห้าอ่ะทีนี้เราดูดีๆนะครับ เราก็ใส่สี่ครับเป็นหลักหน่วยมาก่อนอ่ะโอเค จากนั้นครับยี่สิบครับ เห็นไหมครับว่ามันเป็นเลขสองหลักอะครับ มันจะได้เป็นยี่สิบเราก็เหมือนบวกเลขธรรมดาครับ ใส่ศูนย์ครับอ่ะหลักข้างหน้าครับเป็นเลขสองเราทดสองมาครับ ทดสองก็จะได้เป็นยี่สิบห้าบวกสองครับ ก็จะได้เป็นยี่สิบเจ็ดได้เป็นสองหมื่นเจ็ดเท่าครับสองพันเจ็ดร้อยสี่อ่าเข้าใจยังครับอ่ะถ้าไม่เข้าใจดูใหม่ครับ อีกหนึ่งตัวอย่างครับ เอาเป็นสามสิบเอ็ดยกกำลังสองแล้วกันอ่ะโอเค สามสิบเอ็ดครับอ่ะหลังกำลังสองคือหนึ่งกำลังสองครับจะได้เป็นหนึ่ง บวกกับสองหน้าหลังคือสองคูณสามคูณหนึ่งก็จะได้เป็นหก แล้วก็บวกกับหลังกำลังสองก็คือสามกำลังสองจะได้เป็นเก้า อ่ะโอเค ก็จะได้เป็นเท่าไหร่ครับจะได้เป็นเก้าร้อยหกสิบเอ็ด เห็นไหมครับ ง่ายมากเลยครับ อ่ะโอเคพอเข้าใจยังครับเทคนิคนี้นะครับโดยไม่ต้องตั้งคูณเลยเราใช้สูตรกำลังสองสมบูรณ์มาประยุกต์ครับจริงๆตรงนี้ครับมันคือสูตรกำลังสองสมบูรณ์ แต่วิเทคนิคนี้ครับเราท่องกลับหลังมาหน้าครับเป็นหลังกำลังสองบวกสองหน้าหลังบวกหลังกำลังสอง โอเคไหมครับอ่ะเรามาดูอีกตัวอย่างหนึ่งนะครับ เอาตัวเลขยากๆเลยครับ เก้าสิบเก้าเลยอ่ะเก้าสิบเก้ากำลังสองนะครับ ก็จะมีค่าเท่ากับหลังกำลังสองครับก็คือเก้ากำลังสองครับจะได้เป็นแปดสิบเอ็ด อ่ะเราเขียนแบบนี้ก่อนเลยนะครับ จากนั้นสองคูณหน้าคูณหลัง สองคูณเก้าคูณเก้าครับ อ่ะโอเค สองคูณเก้าครับจะได้เป็นสิบแปด อ่ะ แล้วสิบแปดคูณเก้าก็จะได้เป็นเท่าไหร่ครับ ก็จะได้เป็น หนึ่งร้อยหกสิบสองนะครับ อ่ะโอเคใช่หนึ่งร้อยหกสิบสอง อ่ะโอเคจากนั้นครับหน้ากำลังสองเก้ากำลังสองครับก็จะได้เป็นแปดสิบเอ็ดเห็นไหมครับอ่ะเราดูดีๆนะครับ เราก็ใส่หลักหน่วยมาก่อนครับเป็นหนึ่งใช่ไหมครับเป็นแปดสิบเอ็ดจากนั้นครับเอาแปดทดไปครับ ทดแปดเลยครับ หนึ่งร้อยหกสิบสองบวกแปดครับก็จะได้เป็น หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เห็นไหมครับเราก็ใส่ศูนย์ครับ อ่า เราก็ทดสิบเจ็ดข้างหน้าครับ จากนั้นแปดสิบเอ็ดบวกกับสิบเจ็ดครับ อ่าเจ็ดบวกหนึ่งเป็นแปด แปดบวกหนึ่งเป็นเก้าจะได้เป็น เก้าพัน แปดร้อยเอ็ดครับ อ่าโอเคนะครับ อีกตัวอย่างหนึ่งครับ เอาเป็น สามสิบสี่ละกันยกกำลังสองครับ อ่าหลังกำลังสองครับคือสี่กำลังสอง จะได้เป็นสิบหก สองหน้าหลังสองคูณสามคูณสี่ อ่ะสองคูณสามครับเป็นหก หกคูณสี่จะได้เป็นยี่สิบสี่ อ่ะแล้วก็บวกหน้ากำลังสองครับก็คือสามกำลังสองจะได้เป็นเก้า อ่ะโอเคแล้วก็ใส่หลักหน่วยมาก่อนครับหก อันนี้มันมีเลขหนึ่งก็ทดไปอีกหนึ่งครับยี่สิบสี่บวกหนึ่งจะได้เป็นยี่สิบห้า เราก็ใส่ห้าเนี่ยครับ อ่ะ มันมีเลขสองก็ทดอีกสองเป็นเลขเก้าบวกสองก็จะได้เป็นสิบเอ็ด หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบหก เห็นไหมครับ ง่ายมากเลยนะครับ และคำตอบก็ถูกต้องด้วย เร็วกว่าที่เราไปตั้ง สามสิบสี่ คูณกับ สามสิบสี่ เห็นไหมครับ มันก็จะเร็วกว่า เห็นไหมครับ เราต้องรู้จักการประยุกต์ให้เป็นนะครับ อ่ะ โอเค คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ